เดี๋ยวเราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณกรสุดาวีรทัศน์ตอนนี้รายงานมาจากที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ทีมข่าว Top News นะคะได้มาตระเวนถึงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะหลังจากที่มาถึงเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยนะคะโต้ตอบกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเพราะจุดที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เลสโซนและอันตรายที่สุดและนอกจากนี้ยังใกล้กับเนิน677ด้วยค่ะ โดยตลอดการตรวจพื้นที่ทีมข่าวได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยยิงใส่เขมรเป็นระยะและจุดนี้สามารถมองเห็นลูกปืนบนฟ้าได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเวลา 11:11 น.ที่ผ่านมายังไม่แน่ชัดว่าฝั่งไทยได้ทำการปล่อยเครื่องบิน F-16 หรือว่ากิฟเพนเพราะได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ได้เห็นตัวเครื่อง นอกจากนี้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.ได้พาทีมข่าวลาดตระเวนในพื้นที่ใกล้เคียงพบว่าไม่มีประชาชนอยู่ในพื้นที่ 100% มีเพียงชรบ.และฝ่ายรักษาความสงบพร้อมเปิดเผยว่าวันนี้มีการปะทะหนักกว่าทุกวันมีการปะทะตั้งแต่ 4:05 น.อีกทั้งทหารเขมรได้ใช้โดรนพลีชีพเราจึงต้องระวังที่สุดและในช่วงกลางคืนจะแบ่งเป็นทีมไปตระเวนในหมู่บ้านต้องระวังพวกไส้ศึกส่วนการที่ทหารเขมรจะใช้ PHL-03 มาใช้เชื่อว่าไม่น่าจะใช่เพราะไม่มีรหัสและของไทยดีกว่า
คืนตั้งแต่ตี 4ค่ะ ก็คือต่อเนื่องมาเลยตอนนี้ยังไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะ คือวันนี้หนักกว่าทุกวันค่ะ
วันนี้หนักกว่าทุกวัน
ใช่
เหมือนกับพวกเราได้ยินตัวเครื่องกิฟเพน
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นกิฟเพนหรือ F-16 นี่แหละค่ะ ที่บินมาบอม
ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เลสโซนเป็นพื้นที่อันตรายมากๆชาวบ้านยังคงอยู่ในละแวกนี้ยังเหลืออยู่บ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เหลือน้อยมากแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่อยู่จริง ๆ เราก็คือให้ทางทหารแล้วก็ให้ทางนายอำเภอมา เอาออกค่ะ อุ้มออกเพราะว่าไม่ใช่มันใช้กฎอัยการศึกมันมามันจะยากนะคะ
เด่นทางการเมืองที่พรรคประชาชนออกมาไม่เห็นด้วยกับการสู้รบในครั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านอำเภอน้ำยืนเชื่อว่าถ้ามีพรรคประชาชนตอนนี้ประเทศไทยราบคาบแล้วแต่ก่อนเราเชื่อว่าลูกหลานวัยรุ่นจะไม่มีการเกณฑ์ทหารมีทหารไว้ทำไมไม่ได้รบสุดท้ายเห็นหรือไม่ประยุทธ์ทำอะไรซื้อเครื่องบินรบซื้อทุกอย่างแต่ก่อนอยากด่าประยุทธ์เดี๋ยวนี้ยกโป้งให้ประยุทธ์เพราะประยุทธ์เขาซื้อไว้ให้เห็นหรือไม่การรบเราเหนือกว่าอยู่แล้วพรรคประชาชนไม่มีก็ได้ถ้าเขาสมัครรับรองอำเภอน้ำยืนไม่เลือกถ้าไม่มีอาวุธตายหมดแล้วลูกหลานบ้านเราจะเป็นของเขมรบ้านน้ำยืนที่ยืนอยู่นี่สงสัยจะเป็นของเขมรยึดได้แล้วถ้าไม่มีอาวุธ
พรรคประชาชนคือพรรคที่ไม่ให้มีทหารใช่ไหม อันนั้นอ่ะถ้าไม่ให้ถ้ามีพรรคประชาชน ตอนนี้น่ะ ประเทศไทยราบคาบแล้วค่ะ เนาะเหมือนว่าแต่ก่อนนะ เราจะเชื่อนะว่า ลูกหลานวัยรุ่นเนาะเขาจะเหมือนว่าให้วัยรุ่นเชื่อว่า จะไม่มีการเกณฑ์ทหาร มีทหารไว้ทำไมไม่ได้รบสุดท้ายเห็นไหมประยุทธ์เขาทำยังไงเขาซื้อเครื่องอะไรเครื่องบินรบอะไรเขาซื้อทุกอย่าง แต่ก่อนด่าให้ประยุทธ์นะเดี๋ยวนี้นะยกโป้ให้ประยุทธ์เลยเพราะว่าประยุทธ์น่ะเขาซื้อมาไว้ให้เห็นไหมการรบเนี่ยเราก็เหนือกว่าอยู่แล้วเหมือนว่าพรรคประชาชนไม่มีก็ได้ ถ้าเขาสมัครนะ รับรองเลยอำเภอน้ำยืนไม่เลือกค่ะ
และนี่คือเสียงสะท้อนของแนวรบนะคะที่ต้องอยู่ในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง พวกเขาได้ส่งเสียงว่าถ้าไทยไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ก็จะไม่สามารถสู้รบกับเขมรได้จึงอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าแผ่นดินนี้ไร้นักการเมืองได้แต่ไม่สามารถไร้ทหารได้เชิญกลับไปที่สถานีค่ะ
ขอบคุณคุณกรสุดาวีรทัศน์นะครับอันนี้จากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสถานการณ์ในพื้นที่ยังตึงเครียดชรบ
ค่ะ
ทำงานกัน 24 ชั่วโมงในการระวังหลังแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพ
อืม
100% ไปอยู่ในจุดปลอดภัยชรบก็ท่านผู้ใหญ่บ้านก็พูดชัดตรงๆนะฮะชาวบ้านตรงๆเลยนะครับนักการเมืองบางพรรคนะอย่างพรรคประชาชนสีส้มเนี่ยมีทหารไว้ทำไม
อืม
ต้องไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะครับทำไมต้องเกณฑ์ทหารทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้วันนี้สถานการณ์จริงในพื้นที่คนชายแดนเขารู้ถ้าเกิดพรรคการเมืองนั้นนะได้บริหารประเทศเนี่ย
ค่ะ
คงแย่
ใช่
คงเละแล้วนะฮะวันนี้สิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทำวางระบบนะเรื่องของความมั่นคงของประเทศไว้ได้มันเห็นผลมันผลิดอกออกผลและมันได้ใช้งานจริงถ้าไม่มีจากท่านณตอนนั้นไม่มีวันนี้ประเทศไทยเนี่ยหนักหน่วง
อืม
หนักหน่วงแล้ว ถ้าจะช่องอ่านมาเอ่ยจะเป็นช่องบกเอ่ยจะต่อละที่จะนะทั้งภูมะเขือต่างๆนานาเนี่ย
ตามแนวนะอา ค่ะ
สงสัยคงเฮียนเต้นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับส่วนสถานการณ์ในด้านของการสู้รบฝั่งนานาชาตินะครับก็นานาชาติเนี่ยก็ต้องสู้กันด้านเอกสารด้านการให้ข้อมูลด้านการแถลง
อืม
UN ซึ่งก็เป็นหน่วยงานหลักที่นะฮะองค์การสหประชาชาติเขาก็มอนิเตอร์ติดตามก็ขอให้ทั้งสองประเทศเนี่ยได้ระงับยับยั้งชั่งใจหน่อย
ค่ะ
เพื่อจะนำไปสู่การเจรจาขอหยุดยิงกันก่อนได้ไหมแต่ไทยก็บอกว่าถ้าการเจรจานะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเคารพมันไม่ต้องมีวันนี้หรอก
อืม
เพราะเราเคยเจรจากันมาแล้วมันมีสัญญานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าเรื่องสันติภาพในการหยุดยิงเราทำมาแล้วมันมีข้อระเบียบข้อกำหนดต่างๆแต่ฝั่งนั้นไม่ทำไง
ใช่
ไม่ทำไม่พอยังทำเพิ่มยังทำในสิ่งที่ผิดนะอย่างเช่นการวางระเบิดการลอบวางทุ่นระเบิดมันต้องไม่มี แต่วันนี้ทำไมมันมีและยังมีเพิ่มขึ้นอีกและคุณก็ยิงก่อนจนทหารไทยเราเจ็บนะวันนี้จะให้มานั่งกลายเป็นคนที่เคารพต่อนะฮะ
อืม
นานาชาติรออยู่นั่นแต่ว่าในประเทศเนี่ยเจ็บปวดมันไม่ได้ก็ต้องเดินหน้าต่อนะก็ต้องเดินหน้าต่อเมื่อวานทางการไทยก็เลยมีการแจ้งต่อเลขา
อืม
UN เพิ่มเติมนะครับโดยทูตไทยในแจ้งไป7ข้อนะฮะ
ใช่ค่ะ7ข้อหลักๆนะคะที่ท่านเชิดชัยเนี่ยได้มีการเปิดเผยต่อสหประชาชาตินะคะถึงเลขาธิการสหประชาชาติข้อแรกเนี่ยเปิดเผยข้อเท็จจริงเลยว่าเมื่อวันที่7ธันวาคมช่วงบ่าย 2:15 น.ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วการโจมตีครั้งนั้นทหารบาดเจ็บ2นายและที่สุดแล้วเสียชีวิตไป1นายและวันที่8ธันวาคมต่อเนื่องนะคะฐานกัมพูชาก็มีการโจมตีฐานทหารไทย
ครับ
ในบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าที่อุบลแล้วก็มีการโจมตีเพิ่มเติมไปที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีมีการใช้อาวุธหนักยิงใส่ทหารไทยที่ประจำอยู่ในอำเภอโคกสูงที่สระแก้วและก็รวมไปถึงการโจมตีนั้นยังคงมีการโจมตีเข้ามาในประเทศไทยโดยที่ไม่ได้สัดส่วน
อืม
แล้วก็ผิดกฎหมายมุ่งโจมตีพลเรือนโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนขณะเดียวกันกัมพูชาเองละเมิดข้อตกลงข้อ2วรรค4ของกฎบัตรสหประชาชาติคือหลักการอยู่ร่วมกันฉันมิตรประเทศเพื่อนบ้าน ไทยของเรานั้นจำเป็นต้องใช้การดำเนินการตอบโต้โดยยึดหลักมาข้อ51ตามกฎบัตรสหประชาชาติคือหลักในการป้องกันตนเอง
ครับ
นอกเหนือจากนี้ค่ะการโจมตีของฝั่งกัมพูชานั้นเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งการยั่วยุการวางทุ่นระเบิด PMN2 แล้วก็เรียกว่าเรื่องของการละเมิดข้อตกลงต่างๆที่ผ่านมาไทยเราขอประณามอย่างรุนแรงต่อการรุกรานของกัมพูชาที่มีการโจมตีอาวุธโดยไม่เลือกเป้าหมายต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนรวมไปถึงละเมิดข้อตกลงที่มีการพูดคุยกันตั้งแต่ RBC และ GBC และไทยเรียกร้องให้กัมพูชาชี้แจงทุกอย่างอย่างครบถ้วนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ส่งทั้งหลักฐานส่งหนังสือนี้ให้กับเลขาธิการสหประชาชาติได้รับทราบว่าไทยเราแสดงจุดยืนอย่างไรบ้าง
ครับ ขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชาก็โต้กลับเหมือนกันนะครับโดยนายเจียแก้วเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำสหประชาชาติก็ได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า
ค่ะ
UNSC นะครับโดยในเนื้อหาของคำร้องที่ยื่นไปเนี่ยนะครับก็กล่าวหาว่ากองกำลังของไทยละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศตลอดจนข้อตกลงหยุดยิงและสันติภาพที่มีอยู่โดยปฏิบัติการทางทหารลุกล้ำข้ามพรมแดนเข้ามายังดินแดนของกัมพูชาก็ไล่ยาวกันไปเนี่ยนะฮะหลายเรื่องเหมือนกันสรุปก็ย้ำอยู่แต่คำเดิมว่า
อืม
วันนี้ปฏิบัติการทางทหารของไทยนะฮะเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างร้ายแรงและก็รวมถึงข้อห้ามเด็ดขาดเกี่ยวกับการข่มขู่การใช้กำลังสถานการณ์ตอนนี้เป็นภัยคุกคามเฉพาะหน้าและอย่างชัดเจนต่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนะครับแล้วก็บอกว่าเรานะเปิดฉากยิงใส่ทหารกัมพูชาตั้งแต่วันที่7ธันวาคมนะฮะตั้งแต่วันที่7ธันวาคมว่าเราไปเปิดฉากยิงใส่ทหารกัมพูชา
หนังคนละม้วนเลยอ่ะ
ซึ่ง ของเรานี่เจ็บนะฮะถูกยิงที่ขาถูกยิงที่อกนะฮะไปทำอะไรอยู่นะฮะเจ๊แก้ว
ค่ะ
นะครับหรือรับแต่ข้อมูลมาจากข้อมูล fake news มาจากรัฐบาลกัมพูชาแล้วก็มาเขียนใส่ข้อเท็จจริงมันไม่มีเลยนะมันอีกด้านหนึ่งแล้วเรื่องระเบิด PMN2 ไม่เห็นพูดถึง
อืม
นะฮะอ้าวไม่เป็นไร กลไกบทบาทสำคัญคุณก็ว่าของคุณไปแต่ข้อมูลข้อเท็จจริงความจริงนะที่เราก็เผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็นสื่อต่างชาติสื่อตะวันตกสื่อจากที่อื่นเข้ามาเขาก็พาไปดูหน้างานให้เห็นข้อเท็จจริงว่าเราปฏิบัติการอย่างไร
ค่ะ
ยิงเข้าไปในพื้นที่บ่อนไม่ได้ไปทำลายบ่อนหรอกนะฮะ
อืม
คือถ้าทำลายบ่อนต้องทำพังแต่นี่คือไปยิงในจุดเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้คุณเนี่ยมีศักยภาพในการมาโจมตีมาทำร้ายเรา นะครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20%สินค้า Top News ส่วนลด 10%ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%